อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ สวัสดีวันพระครับ เช้าแล้วเช้าแล้ว เรามาทำกับข้าวกันครับ มาทานข้าวกันก่อนนะครับ วันนี้มีเมนูอะไรไปดูกัน วันนี้มีเมนูแกงผักโขมใส่ไข่นะครับ มาครับ มาครับ มาทานด้วยกันครับทุกคน มาส่งกำลังใจครับ สู้ๆ กันต่อไปนะครับ วันนี้ก็สิ้นเดือนแล้ว บางคนก็เงินออกแล้ว บางคนก็ยังไม่ออก อย่างผมนะครับ ยังไม่ออกนะ ชีวิตไม่สิ้นนะครับ ก็ดิ้นกันไปนะครับ เก็บผักริมรั้ว เก็บผักริมสวน เก็บผักในป่านะครับ มาแกงนะครับ ใส่ไข่นะครับ ลูกนึง ไข่ก็ลูกละ 5 บาทนะครับ สู้กันไปครับ ชีวิตกินเพื่ออยู่นะครับ ไม่ได้อยู่เพื่อกินนะครับ ทำยังไงให้เราอยู่ได้นะครับ ใช้ชีวิตยังไงให้อยู่รอดปลอดภัยนะครับ ก็สู้ๆ กันต่อไปนะครับ ชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันไปนะครับ พ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับ